สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 25 กรกฎาคม 2566 นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตนะฮะสำหรับครึ่งเช้านี้ก็ปิดตลาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงเช้าก็ลบอยู่ 0.01 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,523.80 จุดนะครับสำหรับราคาของเซ็ตนะครับ ก็ยังคงทรงๆตัวนะครับ ถึงจะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เราก็ขอให้เขา sideway up ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองก็ทำให้เขาชะลอตัว แต่ก็ยังคงจะต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ ราคาทองคำนะครับก็อยู่ที่ 1,962.53 ออนซ์ต่อดอลลาร์นะครับ ค่าน้ำมัน Brent spot ก็ 82.66 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ WTI ก็อยู่ที่ 78 นะครับ บาร์เรลต่อดอลลาร์ ส่วนค่าของค่าเงินบาทกับค่า USD นะครับก็ ทรงๆตัวนะครับ ก็ยังคงไม่ลงไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ ก็แต่จริงๆมันคือ มันยังคงรักษาระดับอยู่ที่ 34.50 นะครับ แล้วก็ค่าของเงินของ Japan นะครับ หรือ ค่าเงินเยนนะครับ ก็อยู่ที่ 141.48 ต่อดอลลาร์นะครับ วันนี้เราก็จะไปดูทิศทางนะครับ ของนะครับ Top Money In นะครับ Money In ใน Top 5 นะครับ 5 ตัวแรกนะครับ ซึ่งเราก็จะเรียนให้ท่านทราบว่าจังหวะมันคืออะไร แล้วมีโอกาสที่ทำกำไรอย่างไร และเก็งกำไรอย่างไรนะครับ ท่านก็ลองค่อยๆพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ เสร็จแล้วนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว KTC นะครับ ซึ่ง KTC เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเขามีราคาเป้าหมายตั้ง 68 บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาเขาอยู่ที่ 47 บาท แล้วก็บวกขึ้นไป 0.50 บาทนะครับ เราก็จะไปดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นก็ไปดูที่ Fundamental ของเขานะครับ ซึ่ง 3 เดือนที่ผ่านมา Fundamental ของเขานั้นก็ลบอยู่ 10.48% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 5.53% และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เริ่มตีกลับบวกขึ้นมาที่ 1.08% นะครับ เขามี PE ทั้งสิ้น 16.6 เท่า 64 เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ 2.47 นะครับ แล้วก็มี EPS คือกำไรสุทธิอยู่ที่ 0.3 มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 0.73 นะครับ แล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ 1 บาท 15 สตางค์นะครับต่อหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะของเขาจะเป็นอย่างไรเราเข้าไปดูที่กราฟนะครับ ดูที่กราฟก็จะเห็นว่าโอเคโอเคนะครับ หลังจากที่เขา sideway down ลงมานะครับ แล้วทีนี้ก็เป็นจังหวะที่เขาจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าจากการเดินทางของราคานะครับ เดิมทีมันอยู่ต่ำสุดมันก็ค่อยๆขึ้นไปอยู่ที่จุดสูงสุดพอจุดสูงสุดเสร็จมันก็ค่อยๆลงมาที่จุดต่ำสุดพอจุดต่ำสุดเสร็จมันก็จะค่อยๆกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดไปที่ linear regression ด้านบนสุดนะครับซึ่งนี่คือการเดินทางของราคานะครับซึ่งมันเป็น loop cycle นะครับ มันเป็นวงจรชีวิตนะครับเป็น life cycle นะครับของราคาคือเมื่อมันต่ำสุดมันต้องขึ้นไปสูงสุดเมื่อสูงสุดต้องลงมาต่ำสุดเมื่อมันต่ำสุดมันก็จะกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนั่นเองนะครับจากตรงนี้ท่านก็จะเห็นว่าเมื่อเขาลงต่ำสุดตรงนี้ถือว่า ตรงนี้ก็เป็นจังหวะที่ต่ำที่ถ้าเกิดว่าเข้าได้ทันนะครับท่านก็จะได้กำไรเพราะว่า สุดท้ายก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นมาที่ linear regression สูงสุดนะครับ ดูเหมือนตอนนี้เขาเป็นจังหวะ sideway down นะครับแต่ว่าอย่างที่ เมื่อสักครู่เราก็จะเห็นว่าข่าวเขาบอกว่า ราคาก็มีโอกาสจะไปที่68 บาทนะครับ เราไปดูนะครับว่าเขาจะมีโอกาสกลับไปที่ 68 บาทได้หรือเปล่านะครับ ไปดูเป้าหมายของเขานะครับเป้าหมายที่เขาตั้งไว้นี่เขาไม่ได้ ทำมาเล่นๆนะครับเขาก็ต้องมีการคำนวณแล้วก็ ดูทิศทางดูนู่นดูนี่ดู การทำงานของเขาก็จะเกิด มีจังหวะมีโอกาสที่ราคาจะดีดกลับขึ้นไปเพราะเห็นได้จากอะไรครับ เห็นได้จากราคากำลังค่อยๆดีดกลับแล้ว sideway ขึ้นไปแล้วก็การบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับตัวนี้ก็มีอาจจะมีผลในเร็วนี้นะครับเนื่องจากว่าจะมีการประกาศนะครับผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 2 ออกมานะครับ ในสิ้นเดือน กรกฎานี้นะครับแล้วก็ จังหวะนี้เราก็จะดูที่ MACD ดูที่ MACD ยังคงชี้ขึ้น RSI ยังคงชี้ขึ้นนะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะเปิดทางให้เขา sideway up ขึ้นไปนะครับสำหรับ KTC แล้ววันนี้ก็เป็นตัว แรกของตารางของ Top 5 นะครับ ก็คือเขามีเม็ดเงินทั้งเข้ามาทั้งสิ้นนะครับ 123.59 M นะครับแล้วก็มี value อยู่ 206.99 M นะครับก็เป็น แนวโน้มที่มีการลงทุนมีเงินเข้ามานะครับก็ถือว่า เป็นตัวแรกๆนะครับที่ถ้าเกิดเราดูจากจังหวะของการเคลื่อนตัวก็มี volume เข้ามานะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวแรกที่จะมีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปเห็นได้จาก time frame month นะครับแต่ time frame weekly นะครับขออภัยนะครับ time frame weekly บอกว่า weekly เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะไปที่ประมาณ 53 ถึง 58 บาทนะครับ จากตรงนี้นะครับเมื่อเขาย่อตัวลงไปตรงนี้นะครับเขาก็จะค่อยทำกำไรขึ้นไปกลับไปที่จุดสูงสุดของเขา ค่อยๆ sideway ขึ้นไปไปชนเส้น2และวันแล้วก็ย่อลงมาแล้วก็พุ่งทะลุ ไปที่ราคา 56 บาท 57 บาท 58 บาทนะครับ โอกาสของ KTB ก็ยังคงมีนะครับเพราะอะไรครับ MACD RSI ก็กำลังค่อยๆเคลื่อนที่ sideway กลับขึ้นไปด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็แค่รอจังหวะของ volume เข้ามานะครับ volume ก็ค่อยๆทยอยเข้ามานะครับ เราก็เห็นจากจังหวะการเคลื่อนตัวของเขานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเก็งกำไรในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับ เราก็บอกว่าถ้าเกิดซื้อตอนนี้ที่ 47 บาทนะครับ ราคามันก็จะค่อยๆทำกำไร แล้วก็ค่อยๆ turnaround ราคากลับขึ้นไปที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นภายใน 2 เดือนหรือภายในเดือนกว่าๆนี้นะครับ ก็จะไปที่ราคา 55 บาทได้ในไม่ช้านะครับ ก็ตอนนี้ราคาถ้าเกิดเราเข้าที่ 47 บาทนะครับ แล้วเขาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปที่ 55 บาท ตัวนี้ก็เป็นกำไรก้อนแรกนะครับที่เกิดถ้าเกิดว่าท่านวางแผนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักทุนนะครับจะวางแผนยังไงนะครับ เพราะว่า RSI ก็กำลังชี้ขึ้น MACD ก็กำลังชี้ขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะหุ้น sideway up ขึ้นไป เพื่อเปลี่ยนทิศทาง Linear Regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็เรียนด้วยความเคารพนะครับ ท่านก็ลอง ดูเอานะครับ จะทำกำไรได้จริง ๆ จังๆ เพราะอะไรครับ ราคามันจะค่อยบวกขึ้นมานะครับ หลังจากที่ 3 เดือนที่ผ่านมานั้น ราคายังติดลบนะครับ คือทำไมเขาจึงนับ 3 เดือนอะไร 3 เดือน เพราะว่ามันเป็นไตรมาสนะครับ 1 ไตรมาสก็คือ 3 เดือนนะครับ แล้วพอครบกำหนดปุ๊บ เขาจะประกาศไตรมาสสิ้นสุดก็จะดูว่าแต่ละไตรมาสนั้นทำกำไรได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดไตรมาส ถัดไปแล้วมีโอกาสที่ทำกำไร มันก็จะค่อยๆมีแนวโน้ม แล้วก็ทำให้ราคานั้นค่อยๆบวก แล้วก็ทำกำไรกับทุกคนค่อยๆขึ้นไปนะครับ ถัดมานะครับตัวที่2นะครับก็คือ TTBGC นะครับ T ปตท GC นะครับหรือ PTTGC นะครับวันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามา 63.06 M นะครับแล้วก็มี value อยู่ 313 336.79 M นะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราดู ก็จะเห็นว่า fundamental ของเขานั้นนะครับ ไม่มี PE นะครับแต่ว่าเขามี การปันผลนะครับ PE ไม่มีนะครับแต่ถ้าเราดูจาก การคำนวณก็คือเอา EPS นะครับคือกำไรสุทธิคือ 0.02 เนี่ย มาหารด้วยราคาปัจจุบันก็คือ 38.25 มันก็จะกลายเป็น PE นั่นเองนะครับ PE ก็คือเท่ากับ กำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับแล้วก็หารด้วยราคา ในปัจจุบันนะครับก็จะเป็น ราคา PE นั่นเองนะครับในการหา PE นะครับ yield นะครับก็อยู่ที่ 2.68 นะครับ ก็ถือว่า yield เยอะทีเดียวนะครับสำหรับปตท GC นะครับ ราคาตอนนี้ก็คือบวกขึ้นไป 1 บาทอยู่ที่ 38.25 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็แต่ว่าปันผลน้อยกว่าปตทนะครับปตทก็ปันผลไป 0.70 นะครับคือเราต้องอ้างอิงนะครับเอาปตทคือต้องเอาปตทเป็นตัวอ้างอิงนะครับในราคา 34 บาทนะครับ ก็เปรียบเทียบดูว่าอันไหนถูกอันไหนแพงท่านนักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า แต่แนวโน้มตัวนี้จะเป็นยังไงเราก็ต้องเข้าไปดูว่าเราจะเก็งกำไรได้หรือเปล่านะครับ เข้าไปดูนะครับว่าจังหวะของเขานั้นน่าจะเปลี่ยนกำลังจะเปลี่ยนทิศทางครับแล้วเขาก็บีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับบีบตัวเข้ามาหากันนะครับ เพื่อนะครับรอจังหวะที่ไตรมาสที่ 2กำลังจะเปิด ผลประกอบการไตรมาสที่2นะครับถ้าผลไตรมาสที่ 2 ดี ตัวนี้น่าจะกลับทิศทางนะครับก็คือ sideway sideway ออกด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไป เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับนี่คือแนวโน้มของปตท GC แล้วนะครับ RSI ก็ยังคงชี้ขึ้นนะครับ sideway up ขึ้นไป MACD ก็กำลังชี้ขึ้นถึง sideway นะครับจาก sideway ไปถึง sideway up นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตัว volume ก็ค่อยๆเข้านะครับทั้งภายนอกภายในนะครับแล้ววันนี้ volume เข้าจุด 8.85 นะครับ million นะครับ 8.85 million นะครับสำหรับวันนี้สำหรับปตท GC ครับก็ค่อยๆ sideway แล้วก็ค่อยๆ เปลี่ยนทิศทาง linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป แล้วก็อยู่ใกล้เส้น2ร้อยวันเขาก็จะ พยายามที่จะโดดขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวันที่ 43 บาท เราก็อาจจะพุ่งทะลุนะครับขึ้นไปที่ 48 บาท ในไม่ช้าตัวนี้ก็เข้าใจว่าประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีโอกาสที่จะ sideway ไปทาง sideway up หรือ sideway ไปทางข้างหรือเปล่านะครับสำหรับปตท GC ท่านนักทุนก็มองการไกลนะครับเราก็เก็งกำไร ถ้าเกิดดูแล้วมันจะมีทิศทางที่จะเปลี่ยน กรอบ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปก็น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดเรามองย่อเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าเขา ลงมาที่คลื่นที่ 5 เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นลูกที่ 5 นะครับ ลงมาตรงนี้เป็นลูกที่ 5 เป็นขาจบขาลง ทีนี้ก็จะขึ้นเป็นลูกที่ 1 ลูกที่ 2 ลูกที่ 3 ลูก 4 ลูกที่ 5 ขึ้นไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปท่านนักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นอย่างที่เรานั้นเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่านะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นั้นมีเม็ดเงินเข้ามา 63.06 M นะครับ ถัดมาตัวที่ 3 นะครับ IVL นะครับ IVL วันนี้มีเม็ดเงินเข้ามา 53.46 M แล้วก็มี value อยู่ 304.33 M นะครับ ซึ่งถ้าดูแนวโน้มของ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นว่าเขาบวกไปตั้ง 3.08% แล้วก็เท่ากันกับ 1 เดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับ บวกไป 3.80%แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นยังไม่มีการบวกการลบนะครับ แต่ว่าวันนี้นั้น IVL นั้นมีการบวกขึ้นไปถึง 50 สตางค์นะครับ ก็คือ2 สลึงนะครับ ส่วนราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ 33.50 นะครับ ก็สูสีกับปตทนะครับ แต่ว่า DPE DPS หรือว่าการปันผลอยู่ที่ 0.25 ก็ถือว่าน้อยกว่านะครับ โดยมี yield อยู่ 4.85 แล้วก็มี EPS คือกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 0.51 ไอ้15 นะครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็มี PE อยู่ที่ 10.32 คือมี D ที่ตรง PE นี่เองนะครับ PE อยู่0มี 10 10.32 นะครับ ซึ่งนะครับถ้าเป็นจังหวะนี้ก็คือเขากำลังจะค่อยๆทำกำไรให้ขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ linear regression นะครับ การเคลื่อนตัวของเขาก็ดูเหมือนว่า sideway ด้านข้างแล้วค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นไป เพื่อเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ให้ sideway ขึ้นไปนะครับ แน่นอนว่าราคาก็จะ sideway ไปที่ 35 บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาปิดอยู่ที่ 33.50 นะครับ ราคาก็คงค่อยๆขึ้นไปจาก RSI ชี้บ่งชี้ว่าไปที่ 49 นะครับ MACD ก็กำลังจะขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้น zero นะครับ แล้วก็ เท่าๆกับเส้น Signal นะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนตัวตามจังหวะของตัว volume เข้ามานะครับ ซึ่งวันนี้มี volume เข้ามา 9.17 million นะครับสำหรับ volume IVL นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับราคานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเรานับนะครับ เมื่อราคานะครับต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดเสร็จก็ลงมาต่ำสุดสุดต่ำสุดก็ sideway ขึ้นไปสูงสุดเสร็จ จังหวะถัดมาก็ต้องลงมาต่ำสุดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะอีกจังหวะหนึ่งที่เขาเด้งขึ้นไป แล้วก็อาจจะโค้งงอลงมาและต่ำสุด ที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ท่านนักทุนก็ลองจับตาดูนะครับ ว่ามันจะลงมาต่ำหรือเปล่า ถ้ามันลงมาต่ำสุดเราก็รอเข้าที่ราคา 30 บาทนะครับสำหรับ IVL นะครับ 30 บาทนะครับ ตัวนี้เราก็แนะนำว่าท่านควรจะรอเข้าที่ 30 บาท แล้วมันก็จะ sideway กลับขึ้นไปที่ 33 บาทนะครับ เพราะว่าการเคลื่อนตัวของเขานั้นเป็นจังหวะ คือจากต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อยพอสูงสุดเจ็ดเท่า พอสูงสุดเสร็จจังหวะถัดมาก็ต้อง sideway down ลงมาก่อนที่ก็จะ sideway up ขึ้นไป อย่าลืมนะครับว่า pattern มันมีสูงต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อราคาต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด เป็นจังหวะ pattern เป็นเรื่อง เป็น loop นะครับ เป็น loop circuit เป็นวงจร เป็นวน loop ไปนะครับ สูงต่ำสูงต่ำนะครับ ถ้านักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ เราใช้พื้นฐานนะครับ ในการที่เก็งแล้วก็ดูว่าจังหวะสุดท้ายแล้วนะครับ มันจะลงมาโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อมันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดโดยอัตโนมัติเสร็จนะครับ มันจะถูกบีบบังคับให้กลับลงมาต่ำโดยอัตโนมัติ ซึ่งเราดูท่าทางแล้วก็ มันก็อาจจะลงหรือไม่ลงก็ได้ แต่ว่า ถ้าโดยเชื่อทั่วไปนะครับ เราต้องเชื่อก่อนนะครับ ว่าเขาจะลงมาที่ต่ำเราก็รอรับที่ 30 บาทนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ลงมาก็ถือว่าเขา sideway แล้วเปลี่ยนทิศทางแค่นั้นเองนะครับ เราก็ ยังคือไม่ต้องไป follow ตามนะครับแค่นั้นเองนะครับ ท่านนักทุนก็ลองพิจารณาแล้วลองเก็งกำไรดูนะครับ อันนี้ก็คือตัว IVL นะครับดูเหมือนว่า เราต้องรอจังหวะของเขาว่าจริงๆ ต้องดูที่ ตัว F45 นะครับของไตรมาสที่2นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้บอกหรือยังไม่ประกาศผลออกมานะครับซึ่งต้องดูว่าเป็นจังหวะอะไรนะครับถ้าเกิดว่า F45 ออกมาเติบโตเป็นผลงานราคามันก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับแต่ถ้ายังไม่ประกาศหรือยังไม่มีผลงานราคาก็ยังคงต้องไซด์เวย์ไปด้านข้างแบบนี้นั่นเองนะครับถัดมาอีกตัวนึงนะครับตัวที่4นะครับก็คือตัวมิ้นนะครับซึ่งวันนี้นั้นมีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 47.16M นะครับแล้วก็มี value อยู่ 298.91M นะครับ โดยนะครับราคาอยู่ที่ 32.25 แล้วก็วันนี้ก็บวกไป 1 บาทสลึงนะครับก็คือ 1.25 สตางค์นั่นเองนะครับซึ่งถ้าไปดูนะครับ fundamental ของเขาราคา 3 เดือนที่ผ่านมายังคงบวกอยู่ 4.03% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลดลงมา 2.27% และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 1.53% นะครับ โดยมี PE อยู่ที่ 23.87 นะครับมี yield อยู่น้อยมากๆเลยครับ yield น้อยต่ำกว่า 1 ด้วยกว่าต่ำกว่า 1 ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ yield อยู่ 0.78% แล้วก็มี EPS อยู่ที่ลบ 0.27 นะครับแต่นะครับแต่เขามีการปันผลอยู่ที่ 0.25 ถือว่า ก็ยังถือว่าดีนะครับถือว่ายังคงมีการปันผลให้กับนักลงทุนนะครับแม้ว่ายิวจะไม่มี คือจะไม่ดีแล้วก็มี EPS ติดลบด้วยนะครับแต่ยังคงปันผลให้โอเคนะครับสำหรับว่าตัวมิ้นหรือ Minor International นะครับก็ยังคงสามารถทำกำไรได้นะครับ ดังนั้นต้องรอว่าเขาจะประกาศผลการดำเนินงานนะครับเราเข้าไปดูในกราฟเขาว่าเขาจะเก็งกำไรได้หรือเปล่านะครับถ้าดูจากตัวนี้ก็เห็นโอ้เป็นจังหวะที่พอที่จะเก็งกำไรได้เลยเพราะอะไรครับ ราคากำลังยืนต่อสู้กับเส้น2ร้อยวันนะครับกำลังจะขึ้นหรือไม่ขึ้นกำลังตัดสินใจอยู่นะครับเพราะอะไรครับ นะเส้น2ร้อยวันอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเขาสามารถยืนอยู่เหนือเส้น2ร้อยวันได้เขาจะไซด์เวย์ขึ้นไปที่กรอบ linear regression สูงสุดคือทำกำไรให้35 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาพุ่งไม่พ้นแล้วก็ย่อตัวลงมาต่ำต่อไปก็อาจจะอยู่ใน กรอบด้านล่างตลอดไปก็อาจจะเป็นจังหวะหนึ่งนะครับอาจจะไม่ตลอดไปแต่ว่าเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่งไม่ทำกำไรนั่นเองแต่ว่าช่วงนี้ดูเหมือนว่า RSI กำลังจะชี้ขึ้นนะครับไปที่ 44 แล้วก็ตัว MACD ก็กำลังจะชี้ขึ้นกับปัจจัยเส้น zero นะครับ แล้วก็นะครับตัว Volume นะครับก็อยู่ที่ 9.38 million ก็ถือว่าค่อยๆ ดีดกลับขึ้นมานะครับทั้งภายนอกภายในนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าตรงนี้เก็งกำไรได้ไหมครับก็ถือว่าจะมีโอกาสเก็งกำไรนะครับเพราะว่าเป็นจุดต่ำสุดของ Linear Regression ราคาที่ 32.25 ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับแล้วก็ราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปที่ 35 บาทนะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า จังหวะมันเป็นเช่นไรแล้วมันจะขึ้นไปโดยอัตโนมัตินะครับหลังจากที่มันขึ้นไปตรงนี้เรียบร้อยพอขึ้นไปสูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุดพอต่ำสุดมันต้องขึ้นไปกลับไปสูงสุด โดยอัตโนมัติทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นจังหวะเราก็ อาจจะประกาศผลประกอบการหรืออาจประกาศแนวโน้มการทำงานออกมาที่ดีนะครับก็เลยทำให้ราคานั้นดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ linear regression ก็เป็นไปได้นะครับ ก็เราก็เอาใจช่วยนะครับท่านนักทุนให้ราคานั้นดีดกลับขึ้นไปนะครับถือว่าลงมาต่ำนะครับ ราคา 32 บาทนี่ถือว่าโอเคนะครับ ถัดมานะครับตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือตัว THG นะครับ THG วันนี้มี volume ทั้งสิ้น 33.30 M แล้วก็มี value อยู่ 76.40 M นะครับ ซึ่งนะครับวันนี้บวกแรงมากๆเลยนะครับบวกไปตั้ง 3.25 นะครับบวกไม่ใช่น้อยเลยนะครับถือว่าตัวนี้บวกมากที่สุดเลยนะครับสำหรับตัวธนบุรี เฮลท์แคร์นะครับ ก็ ถือว่าทำกำไรได้อย่างงดงามแล้วก็รุนแรงมากนะครับเพราะอะไรครับ 1 เดือนที่ผ่านมาเขายังคงบวกอยู่ 1.12% แล้วก็ แม้ว่าจะลบลงไปจาก 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 2.51% แต่ว่าในอาทิตย์นี้ที่ผ่านมาเขาก็ดีดกลับฟื้นขึ้นมาอยู่ที่ บวก 4.62% นะครับซึ่งมี PPE อยู่ 42.67 เท่านะครับแล้วก็มี yield อยู่ 1.39 เท่านะครับเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ 1.39% แล้วก็มี EPS อยู่ 0.2 เท่านะครับหรือมีกำไรสุทธิอยู่ 0.2% นั่นเองนะครับแล้วก็มี DPS อยู่ 0.60 นะครับ ในราคา 68 บาทถ้าเกิด บอกตรงๆก็คือถูกกว่าไอ้แพงกว่านะครับแพงกว่าปตท.นะครับเพราะปตท.นั้น33 33 34 บาทแต่ว่าให้การปันผลอยู่ 0.70 นะครับ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับปตท.ก็ยังคงดูดีกว่านะครับ แล้วก็ Market Cap ก็มากที่สุด หลายๆอย่างนะครับก็ถือว่าน่าจะ ลงทุนท่านนักทุนก็ลอง compare ดูนะครับคือหุ้นหลายๆหุ้นที่เรามีการซื้อขายอยู่นี่เราก็สามารถที่จะเลือกซื้อหุ้นที่จะทำเงินให้กับเราเท่านั้นท่านก็ลองพิจารณาจากสิ่งที่เราเรียนให้ท่านทราบคือที่เราดูกันเนี่ยนะครับ มันจะมีสิ่งที่ให้ท่านได้ตัดสินใจ จากกราฟนะครับก็เข้าไปดูนะครับว่าการจะเป็นทางการทำอาจจะเป็นการทำกำไรยังไงนะครับ จะเห็นว่าราคามันพุ่งกลับขึ้นมานี่แสดงว่านะครับแล้วก็วันนี้ขึ้นเป็น 3 บาทด้วย แสดงว่ามีผลจากการดำเนินงานของ F45 นะครับมีผลการดำเนินงานนะครับ ราคาก็พุ่งกลับขึ้นมา มี volume เข้าไปที่ 1.13 million นะครับแล้วก็ RSI อยู่ที่ 56 MACD ก็กำลังดีดกลับขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ แสดงว่าตัวนี้จะค่อยๆ sideway และ พุ่งทะลุขึ้นไปเหนือเส้น200วัน แล้วก็ไปที่จุดสูงสุดคือ 70 บาทนะครับ ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ จะมีราคาไปที่ 70 บาทได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเราดูจาก time frame week นะครับ ก็จะเห็นว่าราคาเขาพุ่งกระฉูดขึ้นไปนะครับ แล้วก็เขาพยายามจะบอกว่ามันกำลังจะพุ่งขึ้นไปจากการเลือกข้างตรงกลางการบีบเข้าไปของตัว Bollinger Band นะครับเขาบีบเข้ามาหากัน แล้วสุดท้ายราคามันก็จะเลือกข้างไปเป็นขาขึ้น ราคาก็จะพุ่งกระฉูดขึ้นไป แล้วก็อาจจะไปที่ 10 110 บาทก็ได้นะครับ เห็นได้จากอะไรครับ RSI ยังชี้ขึ้น MACD ก็กำลังจะโค้งกลับขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ แม้ว่าช่วงนี้volume จะไม่ค่อยเข้านะครับ ทั้งภายนอกภายใน แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้นักลงทุนเริ่มจะเห็น แล้วก็มีสัญญาณบ่งบอกว่าราคากำลังจะดีดกลับนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนนักเก็งกำไรหรือนัก ลงทุนก็ต้องจับตาดูตัว THG นะครับ เพราะว่าราคาพุ่งสวนตลาดขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลงทุนก็ถ้ากลัวตกขบวนก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านต้องใช้ สมาธิแล้วก็ใช้ความเข้มแข็งของจิตใจของ การลงทุนนะครับ ว่าจะทนถือให้มันได้กำไรได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับว่าเขากำลังจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ กำลังจะเปลี่ยนทิศทางให้เป็นจังหวะขาขึ้นหรือ sideway up ขึ้นไปนะครับของตัว THG หลังจากที่ sideway มานานๆนะครับ sideway มาด้านข้างนานๆ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ จริงๆ เราต้องดูที่ข่าวของเขานะครับ มีการยกเลิก จัดตั้งบริษัทย่อยนะครับ แล้วก็ ตัวเขาบอกว่าแนะนำขายราคาเป้าหมาย 47 บาท ซึ่งตรงนี้ก็ ราคาเขาอยู่ที่ 68 บาทนะครับ กลุ่มพออะไรแสดงราคาเขามีแต่แนะขายทั้งสิ้นเลยนะครับ แต่ว่าราคามันยังคงขึ้นไปนะครับ ราคามันยังคงบวกขึ้นไป แต่ละเจ้าเขาก็บอกว่าขายตั้งแต่ 44 บาท แต่ว่า มีกำไรสุทธิลดลงนะครับ จากการดำเนินงานไตรมาสล่าสุด แต่ว่าเรายังไม่เห็นไตรมาสล่าสุดก็คือไตรมาสที่ 2 ซึ่งจะประมาณ 30 กันยายนกรกฎาคมนี้ แล้วก็รอดูกันต่อไป อย่าเพิ่งตัดสินใจอย่างไรนะครับ เพราะว่าถ้าดูจากการเคลื่อนตัวของราคาก็ดูเหมือนว่าเขาจะพุ่งขึ้นไปที่ ใกล้ๆ 70 บาทหรือ 80 บาทก็มีโอกาสขึ้นไปได้นะครับสำหรับ THG หรือธนบุรี Healthcare นะครับ ยังคงทำกำไรต่อไปนะครับก็เรียนให้ท่านทุนได้ทราบแบบนี้นะครับเราก็จะมาพบกันนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับเพราะว่า channel นี้ก็จะเป็นการ ดูครึ่งวันแล้วก็ จับเก็งกำไรนะครับในครึ่งวันของ Top5 นะครับหุ้น 5 ตัวแล้วก็มาแนะนำเพื่อพอเป็นคร่าวๆให้กับท่านนักลงทุนได้เกิดไอเดียนะครับเราก็จะมาฉุกใจแล้วก็ทำให้ท่านนักลงทุนได้ฉุกคิดในการลงทุนนะครับเพื่อ ให้ท่านได้กำไรสูงสุดนะครับแล้วก็มาฝึกคิดแล้วก็ฝึกดูนะครับจังหวะแต่ละตัวเป็นอย่างไรบ้างเราจะเก็งกำไรได้จากอะไรนะครับเราก็ค่อยๆทำการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเราก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณากดสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับไว้พบกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ